วัดศรีสุรโยธิน ก่อตั้งวัดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย โดยพระอาจารย์เสกสรร คเวสโก ศิษย์หลวงปู่ชา โดยหลวงปู่ชาได้ส่งหลวงพ่อมาเผยแผ่ข้อวัตรปฏิบัติ ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นรูปแรก ซึ่งท่านได้ธุดงค์ปักกลดอยู่ตามโคนต้นไม้ในป่ารอบๆอ่างเก็บน้ำทะเกิงพล ปัจจุบันคือสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาได้พบเห็น จึงได้เข้ามาทำบุญถวายภัตตาหาร และเกิดศรัทธาจึงอาราธนานิมนต์ให้อยู่สร้างวัด ณ บริเวณนี้ โดยมีคุณสายยุทธเป็นผู้นิมนต์ให้ไปดูตำแหน่งที่จะทำการสร้างวัด พุทธศักราช 2535 ได้ถวายที่ดินสำหรับสร้างวัดจำนวน 5 ไร่ ต่อมาได้ดำเนินการขออนุญาตตั้งวัดให้ถูกต้องตามกฎหมาย คณะดำเนินการ พันเอกพล สุขนิรันดร์ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแปลงเดียวกันนี้ ได้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินให้กับวัดเพิ่มอีก 7 ไร่ 2 งาน 43 ตารางวา รวมเป็น 12 ไร่ 2 งาน 43 ตารางวา ลักษณะวัด วัดลาด อาคารเสนาสนะประกอบด้วยศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์ และฌาปนสถาน การบริหารและการปกครอง มีเจ้าอาวาสเท่าที่ทราบนามคือ 1. พระอาจารย์เสกสรร เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน โดยวัดศรีสุรโยธินตั้งอยู่ที่บ้านโนนไม้แดงหมู่ที่ 2 ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติและที่มาชื่อตำบลสุรนารี ชื่อตำบลเป็นนามบรรดาศักดิ์ของคุณหญิงโม วีรสตรีของจังหวัดนครราชสีมา อยู่ในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่ 3 องค์การบริหารส่วนตำบลสุรนารีได้รับการจัดตั้งโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับทั่วไปเล่ม 113 ตอนที่ 9 ลงวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2539 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2539 เดิมเขตตำบลเป็นพื้นที่ขึ้นกับตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และได้แยกออกมาตั้งเป็นตำบลสุรนารีตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ตำบลสุรนารีประกอบไปด้วย 10 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านราชสีมาหมู่ที่ 1 บ้านโนนไม้แดงหมู่ที่ 2 บ้านยางใหญ่หมู่ที่ 3 บ้านตะเภาทองหมู่ที่ 4 บ้านหนองบงหมู่ที่ 5 บ้านมาบเอื้องหมู่ที่ 6 บ้านโกกเดือน 5 หมู่ที่ 7 บ้านสะพานหินหมู่ที่ 8 แยกจากหมู่ที่ 6 บ้านยางใหญ่พัฒนาหมู่ที่ 9 แยกจากหมู่ที่ 3 บ้านเท้าสุระหมู่ที่ 10 แยกจากหมู่ที่ 2